หัตถมินบทที่ 72 อาฆาตอวสาน เซี่ยงกูหุ่นทิ้วตวาดเสียงทุ้มหนัก กลับมายื่นมือปราดดุจประกายไฟตะบกคว้าชีพจรข้อมือผู้ทรงพลังไว้ จุดล้างกลับมาสองก้าวกล่าวว่า นี่เป็นเรื่องของข้าพเจ้าพวกท่านไม่ต้องยุ่งเกี่ยว ผู้เหี้ยมหาญทุ่งรามแผ่แงหน้าหัวเราะฮ่าฮ่าดังสนั่นหวั่นไหว กล่าวว่า พวกท่านลองรับฟังดูเพิ่งขาดคำแววเสียงเท้าม้าระรัวประสานกับเสียงตวาดดังสับสนมาแต่ไกล ผู้เหี้ยมหาญทุ่งราบกล่าวอย่างพอง พวกมันล้วนเป็นบริวารในสังกัดเราควบกับม้าเคลื่อนขบวนมาเพียงอาศัยม้าพุ่งผีก็เพียงพอต่อการเหยียบย่ำพวกเจ้าเป็นเลือดเนื้อเรือนเพราะหาอะไรน่าจะมีประโยชน์ได้ วาจานี้หาใช่คำข่มขู่ไม่ฟังจากเสียงฝีเท้าม้าที่สถานแผ่นดินแทบถล่มทลาย แสดงว่าเป็นฝูงม้าหลายร้อยตัวจริงๆอสุรีกระบี่เย็นกระพวนเดี่ยวกระบี่คู่และพวกล้วนหน้าแปรเปลี่ยนยังไม่อาจข่มกันกวนสัวเกียกล่าวอย่างร้อนรุ่ม ซือเจ้ศิษย์ผู้พี่ที่เป็นหญิงเจ้าสำนักตอนนี้ยังไม่เคลื่อนไหวผู้หยากระบี่ร้างแค้นแทนซือแป๋ซือโจและศิษย์ร่วมสำนักจะรอถึงเวลาใด อสุรีกระบี่เย็นพบฝั่งพันกระตุ้นความแค้นในกมลประดางตวัดมือผุดพองเกิด แววเสียงแดงปึงปราด กระบี่อาทิตย์จันทราซึ่งเป็นของพิเศษประจำสำนักเทียนสัว ถูกตะปบออกกระชับม่านกระพวนเดียวกระบี่คู่ก็ตะบกกระบี่ จากกลางหลังยอดฝีมือที่รวบทางมาพากันชากกระบี่ออก เสียงฝีเท้าม้าผู้คนตวาดก้องเคลื่อนใกล้เข้ามาทุกขณะ เพียงกระแสเสียงก็สะท้านขวัญผู้รับฟังอสุรีกระบี่เย็นไม่แสแสรับฟัง ตวาดเสียงเจ้ยแจ้วชิงลงมือก่อนเสือกระบี่อาทิตย์จันทราพุ่ง แผ่พุ่งเป็นประกายกระบี่สองสายแยกย้ายจู่โจมใส่ซี่กุทิว พร้อมกันนั้นกระพวนเดี่ยวกระบี่คู่ก็บงการพยุหกระบี่เจ็ดดาวเคลื่อนไหว กุ้มจู่โจมโหมกระหน่ำใส่ที่กุทิวเป็นจุดเดียว เซี่ยกุทิวสลับเท้าก้าวปราดเบี่ยงหูมาด้านละข้าง ก็หลบเลี่ยงจากท่ากระบี่ของอสุรีกระบี่เดียน จากนั้นผิวกายไปเบื้องหน้าท่ากระบี่กระบวนเดี่ยวกระบี่คู่และพวกผนึกกำลังใช้ออกล้วนชะงักท่วงท่าแต่การขันตะลึงงานกับที่ ตำแหน่งที่เซี่ยกูทิวยืนหยัดเป็นมุมอับเพียงจุดเดียวของขบวนพยุหกระบี่นี้ ขอเพียงเซี่ยกูทิวไม่เคลื่อนไหวพยุหกระบี่เจ็ดดาวก็ไม่อาจทำร้ายเซี่ยกูทิวแม้แต่ขุมขนหนึ่ง เยี่ยงนี้นับว่าขบวนพยุหมิฐานเคลื่อนไหวก็เสื่อมสูญประสิทธิภาพไปแล้ว เซี่ยกูทิวไม่ต้องลงมือก็สลายขบวนพยุหกระบี่เจ็ดดาวได้ นับเป็นเรื่องแตกตื่นสะท้านขวัญจริงๆในเสียงคำรามอันขุ่นแค้นประกายสีทองสายหนึ่งพุ่งวาบจากในแขนเสื้อกระพวนเดี่ยวกระบี่คู่ แหวกฝาอากาศดังตี ต่างระรัว จู่โจมใส่เซี่ยกูทิวนี่คือกระพวนเดี่ยวที่สร้างชื่อเสียงแก่มันนอกเหนือจากกระบี่คู่ เสียงกระพวนสะท้อนสะท้านอยู่ทุกอณูของอากาศรบกวนสมาธิจิตใจผู้รับฟัง ประกายกระพวนแหวกพุ่งจากตำแหน่งอันพลิกแพลงพิสดารยากหลบหลีกเลี่ยงพ้น แต่ทว่าเซี่ยกูทิวสายตาแหลมคมคำนวณวิถีทางของกระพวนทองออกได้พลันยกมือขึ้นกวาดวูบ กระบวนทองที่กาอากาศคล้ายเศษเหล็กถูกแม่เหล็กดึงดูด กลับตกวูบไปอย่างใจกลางฝ่ามือเซี่ยกูทิวอย่างง่ายดาย กระพวนเดี่ยวกระบี่คู่หน้าแปรเปลี่ยนจนปัญญาเพิ่งพบว่ามิว่าวิชาฝีมือพลังการฝึกปือล้วนเป็นรองเซี่ยกูทิวมากมายนัก ความคิดมิทันสิ้นสุดฝูงม้าดำทะมึนกลุ่มใหญ่ก็ปรากฏขึ้นที่ไกลตา โจรทะยานมาด้วยระดับความเร็วสุดแสน ผู้เหี้ยมหาญทุ่งราบหัวล่อดังยาวนานกว่าว่า เป็นอย่างไรกระบวนเดี่ยวกระบี่คู่และพวกล้วนยืนหยัดอยู่กลางถนนพอเห็นเช่นนั้นอดหน้าแปรเปลี่ยนไม่ได้ ภายใต้การเร่งเร้าของเหล่าชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่สวมชุดหนัง ม้าพวกผีทั้งหลายร้อยตัวเคลื่อนเข้าใกล้มาในรัศมีไม่กี่สิบวาแล้ว ด้วยกำลังของพวกมันจะต่อต้านฝูงม้าได้สักกี่ตัวภายใต้เกิบม้าที่เหยียบย่ำกระหน่ำคงต้องถูกบดขยี้เป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนแน่นอน พริบตาที่หาดมัจจุราชกางอ้าออกครอบคลุมพวกมันล้วนตื่นตระหนกจนขวัญหนีฝ่อ ทันใดซิกุทิวขยับกายวูบทะลัดออกจากพระวิหารกระบี่เจ็ดดาว ดาหน้าเข้าหากระบวนม้าทั้งหลายร้อยตัว ผู้เหี้ยมหาญทุ่งราบหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงร้องพุ่งสุดเสียง น้องเราคิดหาที่ตายหรือ มันยืนหยัดอยู่ที่หน้าประตูร้านห่างจากขบวนพยุหกระบี่เจ็ดดาวช่วงใหญ่ คิดฉุดรั้งเซี่ยงกัวที่ไว้ก็มิทันท่วงทีแล้ว แรเห็นสะเก็ดหิมะกระเซ็นสาดเกือกม้านับร้อยร้อยพันพันข้าว เหยียบย่ำพื้นพระสุธาจนสั่นคลอนแขนม้าพวกผีทั้งหลายร้อยตัว โถมตรงเข้าหาเซี่ยงกัวที่อย่างไม่อาจควบคุมรั้งยั้ง เห็นแน่ชัดว่าเซี่ยงกัวที่ต้องถูกฝูงม้าเหยียบย่ำเป็นเลือดเนื้อ แหลกเหลวเลอะเลือนแน่แล้วยามคับขันจนเจียนเซี่ยงกัวที่พันตวาดกองแยกสองแขนออก ขบวนม้าที่ควบหนามหน้าหลายสิบตัวรู้สึกคล้ายปะทะกับกำแพงไร้สภาพชั้นหนึ่ง ไม่อาจพุ่งทะยานล้ำหน้ามาต้องแผดเสียงร้องก้องยกขาหน้าขึ้นจนสูงชัน ฝูงม้าที่ตามติดอยู่ด้านหลังพอหนุนเนื่องมาถึงจึงปะทะกันเองเบียดเสียดจนแน่นขนาด บังเกิดเป็นสับสำเนียงสับสนวุ่นวาย แต่ฝูงม้าที่ควบกลับมาอย่างสุดฝีเท้านับว่าถูกหยุดยั้งไว้แล้วด้วยกำลังเพียงลำพังสามารถหยุดม้าทั้งหลายร้อยตัวนับเป็นเรื่องน่าแตกตื่นสถานโลกจริงๆมิว่าผู้เหี้ยมหาญทุ่งราบหรือคนของอสุรีกระบี่เย็น ล้วนถูกภาพเบื้องหน้าสะกดจนตะลึงลาน เซี่ยกูที่กวาดตามองม้าพวกผีทั้งหลายร้อยตัวแวบหนึ่งลดสองแขนลง หันกายกลับมาเพ่งตาจ้องมองหน้าอสุรีกระบี่เย็นและพวกกล่าวว่า พวกท่านไปเถอะ อสุรีกระบี่เย็นสถานขึ้นคราหนึ่งคล้ายฟื้นตื่นจากผวังค์ความฝัน อ้าปากหมายกล่าววาจาผู้เพียบหานทุ่งราพันฐานปราดมาขู่คำรามว่า นางเพชรสยายังไม่รู้จักความเป็นตายไร้ดีหากไม่ใช่น้องแซ่เซียนกัวทยานข้าวหยุดมาไว้พวกตอนนี้พวกเจ้าคงถูกเหยียบย่ำเป็นซากศพแหลกเหลวจนหมดสิ้นแล้ว วาจานี้เป็นความจริงอสุรีกระบี่เย็น กระพวนเดี่ยวอีกคู่ที่หลงรอดชีวิตได้ล้วนได้รับการช่วยเหลือจากเซี่ยงกุนทิ้งทั้งสิ้น กระพวนเดี่ยวกระบี่คู่และพวกล้วนอับจน ถ้อยคำไม่ทราบสมควรทำอย่างไร อสุรีกระบี่เย็นพันทอดถอนใจยาวกล่าวอย่างท้อแท้ พวกเราไปกันเถอะจบคำสวัสดหน้าผ่าจากไกลก่อน กระพวนเดี่ยวกระบี่คู่งงงานผู้จึงโบกมือนำพาพวกพ้องจากไป เซี่ยงกูที่ระบายลมหายใจเบาๆพูดพำว่า มรสุมระลอกนี้นับว่าผ่านพ้นไปแล้ว มิทานขาดคำแป้วเสียงตวาดเจ้ยแจ้วทบโสด เงาร่างอ่อนแอนสายหนึ่งเพี้ยวป่าไปถึงเสียงกูที่กวาดตาไปอย่างที่ทางทศเห็นผู้มาเป็นโฉมสขานพัดหยกกวนน้ำสีต้องงงงานวูบคนหนึ่งคืน นางกลับติดตามมาจากดินแดนตรงนู้นถึงที่นี้ ความคิดมิทันสิ้นสุดโฉมสขานพัดหยกก็ได้รีบลงถึงเบื้องหน้าแล้ว พันใช้ปลายรองเท้าขีดโยงเป็นลายเส้นพุ่งวนอยู่รอบกายเสี้ยงขุนทิว อากับกิริยาของนางรวดเร็วว่องไวยิ่งชั่วพริบตาขีดโยงเป็นลายเส้นซับซ้อนยุ่งเหยิง อ้อมล้อมรอบกายเสี้ยงขุนทิวไว้จากนั้นพิ้วถอยห่างมา เสี้ยงขุนทิวก้มลงมองดูแบบหนึ่งจากนั้นเงยหน้าขึ้นจับจ้องมองนางกล่าวว่า โกเนียว่าเป็นภาพมายาพระภัยกำมัง โฉมสขานพัดอยู่เก่าเสียงเจ้ยแจ๋ว มีผิดแม้แต่น้อยต่อให้ท่านมีความสามารถเทียมฟ้าก็ไม่อาจรอดพ้นจากรัศมีภาพมายาได้ เช่นนี้แปลว่าโกเนียไม่ยอมเลิกลาความแค้นกันหรือ โฉมสขานพัดหยกเน้นเสียงว่า ขอเพียงท่านสามารถออกจากภาพมายาภาพพายพระเจ้าจะไม่รังควานล้างแค้นท่านอีก เซียงกูทิวตาทอประกายวูบกล่าวว่า ประเสริฐมากข้าพเจ้าหากไม่สามารถออกจากรัศมีภาพมายายินดีอัตตวินิบาตกามทันที โฉมสขานพัดหยกหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยแต่นางปรากฏความมั่นใจ ในภาพมายาพระพายเปี่ยมร้อนจึงกล่าว วาจาเป็นสัจจะ หนักแน่นไม่คลอนคลายโฉมสขานพัดหยกขบกรามกล่าวว่า อย่างนั้นตกลงกันตามนี้เซียงกูที่ผ่านแงนหน้าหัวเราะดังกังวานกล่าวว่า โกเนียคอยดูด้วยจบคำสลับเท้าก้าวปราด กรีดลาดเป็นรูปครึ่งวงกลมสายวูบวาบสองครา ก็ก้าวพ้นจากลายเส้นบนพื้นอย่างง่ายดาย โฉมสขานพัดหยกแทบไม่เชื่อสายตาตนเองนับแต่นางขีดโยงภาพมายาพระพายมา มิทราบกับยอดฝีมือได้มากมายปานใดคิดไม่ถึงครานี้กลับประสบความล้มเหลวนางไหนเลยทราบว่าซิกุทิวหลังจากศึกษาคัมภีร์สุดไพศาล ก็แตกฉานศาสตร์ทุกสาขาภาพมายาพระพายแม้พิสดารล้ำ แต่ในสายตาของตนเฉกเช่นกับของเล่นเด็กทารกมิกปาน โฉมสขานพระยกกล่าวพุ่งผ่าน ท่านมิทันกล่าวไกลพันสะบัดหน้าพระจากไป เซียงกูทิวมองตามเงาหลังนางจนลับตาต้องถอนใจเบาๆออกมา ยกเท้าขึ้นปาดลบลายเส้นบนพื้นที่เพื่อไม่ให้ผู้อื่นหลงพักเข้ามา หาคาดไม่ว่าอีกทิศทางหนึ่งพันปรากฏซุ้มเสียงหนึ่งดังว่า เทพหัตถมินรอบรู้ไพศาลฝีมือยอดเยี่ยมจริงๆน่าเสียดายที่ยามอยู่เบื้องหน้าเราเกรงว่าไม่อาจทำอย่างไรได้ซุ้มเสียงนี้พอกระทบโสตเสียงกุทิวถึงกับใจสะท้านหวั่นไหว รอบร้องในใจ เป็นนางขณะคุ้นคิดหันขวาไปอย่างทิศทางต้นเสียง สายตายามกวาดมองถึงหน้าแปรเปลี่ยนอย่างไม่อาจข่มการ เห็นที่ห่างไป3 วายืนหยัดด้วยเงาร่างสามสาย เงาร่างกึ่งกลางกล้าวผมเผ้าเป็นมวยสูงราบอวบอาจลัดเลิง เพียงส่วนสัตว์ก็สามารถสร้างความลุ่มหลงแก่บุรุษเพศทั้งแผ่นดิน แต่ทว่าไม่น่านางสวมหน้ากากรูปกล้วยไม้บดบังชมหน้าทั้งหมดไว้ เพียงเจาะช่องที่ในตาขวาเผยเห็นดวงตาที่เยิ้มปานเดียวข้างหนึ่งส่วนตำแหน่งในตาซ้ายวาดเป็นรูปในตาอยู่บนหน้ากาก นางแก่เป็นประมุขนิกายกล้วยไม้แดง ซ้ายมือนางยืนหยัดด้วยอิสทีส่วนท้องนูนออกมาตั้งครรภ์แก่หลายเดือน นางคือชุยเปียที่เซี่ยงกูที่ความสืบเสาะหา ทางขวามือเป็นดรุณีงามสขาสุดฟ้าดินนางย่อมเป็นนงคานทองลิเชง ดวงตาของชุยเปียและนงคานทองล้วนเบิกกว้างไม่กระพริบแม้แต่สักขาเดียว สีหน้าซึ่งสืบสาวไร้ความรู้สึกดูเผินๆคล้ายรูปสลักจากมือประติมากรชั้นเยี่ยม นับเป็นสภาพผิดปกติวิสัยนัก ตั้งแต่หอสูงอันเป็นใจกลางนิกายกล้วยไม้แดงพังทลายล่มสลาย ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงก็สาบสูญไร้ร่องรอยคิดไม่ถึงจะปรากฏขึ้นในเวลาและสถานที่เช่นนี้ เซี่ยงกูทิวเลือดลมพุ่งผ่านสืบเท้าเข้าหานางเก้าใหญ่ก็สร้างเสียงว่า ท่านยังไม่ตายหรือประมุขนิกายกล้วยไม้แดงหัวเราะคิกคักกล่าวว่า เราพอบังคับกลไกทลายตึกก็สายทางลับลงจากชั้นที่3ของหอตั้งแต่แรก กลับเป็นเจ้าสามารถหลงรอดชีวิตนับว่ามีชะตากล้าแข็งนัก ประเสริฐมากเราเสริมเมื่อพบผ่านการสมควรสะสางความแค้นข้อคาดที่หลงเหลือกันแล้ว พางสาวเท้าหานางอีกคราประมุขนิกายกล้วยไม้แดงกล่าวอย่างปลอดโปร่งเยือกเย็น ผู้แซ่เซี่ยงกูเจ้ายังไม่ลืมเลือนอิสติสองนางนี้กระมัง เซี่ยงกูทิวสถานใจวูบกวาดตาผ่านหน้าชุยเปียและนงคานทองแวบหนึ่งกล่าวว่า ท่านทำร้ายพวกนางอย่างไรไปแล้ว เมื่อเจ้ายังดูไม่ออกเซี่ยงกูทิวฉุกใจได้คิดกระชากเสียงว่า ท่านใช้วิชาเนตรอสูรสยบจิตใจพวกนางหรือ ประมุขนิกายก็ไม่แดงกล่าวอย่างลำพอง นี่นะเป็นฟ้าดินโดนบันดาลเรารอบออกนอกดินแดงแปลงใหญ่เพื่อพักรักษาตัว ระหว่างนี้เพิ่งทุเลาจากอาการบาดเจ็บผ่านพบผ่านนางโดยบังเอิญ ดังนั้นเราใช้วิชาเนตรอสูรสยบพวกนางไว้ให้ติดตามมาความจริงคิดนำผู้หาพวกนางกลับดินแดนตรงง้วนเพื่อสืบสาวหาเจ้าไม่กล้าจะพบผ่านเจ้าในที่นี้ เซียงกูทิวขุนแค้นสุดระงับตัวว่า คลายวิชาเนตรอสูรแก่พวกนาง ประมุขนิกายก็ไม่แดงหัวเราะดังเจ้ยแจ้วกล่าวว่า พวกนางเมื่อถูกสยบจิตใจเจ้าก็อยู่ในภาวะการเฉกเช่นกับนางเถอะ ขาดขามตาข้างขวาพันเปล่งประกายสีทองวูบคืน นางคิดใช้วิชาเนตรอสูรอีกคราแล้วคราครั้งนี้มาดแม้หลงเหลือดวงตาเพียงข้างเดียว แต่ยังคงมีอำนาจดึงดูดจิตใจผู้คนอย่างลี้ลับพิสดาร ซีกูที่ตื่นตัวขึ้นสัญชาตญาณพอวูบลมปราณก็ก่อมเดิน เบื้องบนขม่อมเปล่งประกายสีทองจางๆชั้นหนึ่ง รู้สึกสมองปลอดโปร่งแจ่มใสไร้ความขุ่นมัวใดมาบดบัง จิตใจสงบดุจน้ำก้นบ่อไม่ได้พุ่งพลาดปั่นป่วนเคลิบเคลิ้มงมงายไปกับประกายตาของนาง แววเสียงประมุขนิกายก็ไม่แดงดังว่า เสียงกูหุ่นเที่ยวจ้องมองดวงตาเรา สำเนียงเสียงกล่าวลากหางเสียงจนยาวเหยียดโยกขอนจิตใจผู้คนให้คล้อยตามแต่ทว่าเสียงกูเที่ยวสงบจิตใจลงได้แล้ว กระแสเสียงนางหามีอำนาจเหนือจิตใจตน เสียงกูทิวตาทอประกายเจิดจ้าโชติช่วงพันประสานสบตากับประมุขนิกายก็ไม่แดงโดยไม่หวั่นไหว ประมุขนิกายก็ไม่แดงรู้สึกคล้ายมีสายฟ้าสองสายโพยพุ่งมา แทนที่จะสยบจิตใจฝ่ายตรงข้ามได้นางเอกกลับใจสถานจระลึก ความตื่นตระหนกของประมุขนิกายก็ไม่แดงครานี้ใหญ่หลวงนัก ประกายตาสีทองแตกสลายถอยกายไปอย่างลืมตัวก้าวใหญ่ นางคิดไม่ถึงเป็นเด็ดขาดว่าสมาธิเซี่ยกูทิวกลับผนึกกล้าแข็งปานนี้วิชาเนตรอสูรซึ่งเคยสยบฝ่ายตรงข้ามลงได้ คราครั้งนี้ต้องประสบความล้มเหลวควรทราบว่า วิชาเนตรอสูรเป็นแนววิชาชั่วร้ายมุ่งรบกวนสมาธิจิตใจผู้คน จิตใจพอวอกแวกหวั่นไหวมานะก็สิงสู่ตกอยู่ใต้อำนาจจิตของนาง แต่พลังการฝึกปรือของเซี่ยกูทิวบรรลุถึงขั้นประกายทองคุมกระหม่อม พลังจิตจึงแกร่งกล้ากล้าแข็งถึงขั้นสุดยอดไม่ว่าวิชาชั่วร้ายหรือคุณไสยใด ล้วนไม่อาจกล้ำกลายทำร้ายตน ประกายตาเซี่ยกุนที่ยิ่งมายิ่งเจิดจ้าสาดครอบคลุมประมุขนิกายก็ไม่แดงกล่าวว่า วิชาชั่วร้ายของท่านไร้ผลแล้ว หางสืบเท้าไปเบื้องหน้าสองก้าวประมุขนิกายก็ไม่แดงบังเกิดความประหวั่นโดนลางขึ้น พันล้างสองมือขึ้นทาบใส่ขม่อมจุยเปียและลงขานทองตะวันว่า หยุดไว้ไม่เช่นนั้นเราจะปิดชีวิตเอียเท้าทั้งสองก่อน ชุยเปียและนงคานทองรู้ถุนเนตรสูญสยบจิตใจ ความตายแม้กายถึงศีรษะยังคงปราศจากความรู้สึกใดๆ เซียงกูทิวขบกามกรอดยังคงสาวเท้าเคลื่อนกายสืบต่อ ประมุขนิกายก็ไม่แดงแค่เสียงอย่างขุ่นเคืองขยับข้อมือวูบหมายกดประทับฝ่ามือใสกระหม่อมชุยเปีย และนมขานทองให้แหลกสลาย หาคาดไม่ว่าข้อมือเพื่อขยับเคลื่อนไหวกูทิวพันล้างสองมือคืนพบนิ้วชี้นิ้วกลางจี้สกัดฝ่าอากาศไป ยามนี้เซียงกูทิวยังอยู่ห่างจากผู้นิกายก็ไม้แดงวาเซน แต่พลังดัชนีแผ่พุ่งคราเดียวก็รู้ถึงเป้าหมาย กำลังภายในผู้นิกายก็ไม้แดงไม่ทันแผ่พุ่งจากใจกลางฝ่ามือ ข้อมือทั้งสองก็ถูกพลังดัชนีจี้ใส่ ประมุขนิกายคุ้มไม้แดงครางหนักๆเซตึงๆถอยไป4 5 9 2ข้อมือทั้งสองชาด้านยามกระทันหันต้องปล่อยให้ลง เซี่ยงกูที่ไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามยึดถือจุยเปียและนงคานทองเป็นเครื่องมือคุกคามตนได้อีก ศึกปราดเข้าทดแทนตำแหน่งของนางกล่าวว่า ประมุขนิกายคุ้มไม้แดงถึงเวลาชดใช้หนี้กรรมที่ท่านสังหารบิดาและผู้วิเศษฟ้าดินแล้ว ประมุขนิกายคุ้มไม้แดงสำนึกทราบดีว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมละเว้นชีวิตนางอย่างแน่นอน มีรอรับฟังจบก็ศึกป่าเข้าหาสะบัดควงฝ่ามือทั้งสองก็เกิดเป็นพลังวังวนขุมเดิม ม้วนทะลักสายเสี้ยงกูทิว กระบวนท่าที่ใช้ออกเป็นไม้ตายประจำตัวของนางนามแปะฝ่ามือตลบฟ้า หาคาดไม่ว่าเสี้ยงกูที่พันลอยตัวขึ้นดุจสายลมหอบหนึ่ง พลังวังวนของนางไม่อาจทำร้ายเซี่ยงกูทิวแม้แต่น้อย เซี่ยงกูทิวสอยเท้ากลางอากาศถึงกับทุ่มเทใช้วิชาก้าวก้าวเหินนภาติดต่อกัน ในอึดใจเดียวก้าวเท้าลอยขึ้นสูง10 วาจากนั้นสาดพุ่งลงหาประมุขนิกายไม้แดง ดุจดาวตกจากฟ้าฝ่ามือทั้งสองพอสะบัด ปรากฏเป็นเงาฝ่ามือกระจัดกระจายเกินการครอบคลุมด้วยอานุภาพอันหักโหมโหดร้าย กระบวนท่านี้คือท่าครอบคลุมเหนือสรรพสิ่งในวิชาหัตถ์จอมฟ้า โครมประมุขนิกายไม้แดงกรีดร้องเสียงโหยหวนยาวนาน ร่างปลิวเลี้ยวไป3 วาพอร่างฟาดกับพื้นหน้ากากกล้วยไม้แดง ปลิวกระเด็นไปอีกทิศทางหนึ่งเผยเห็นตาซ้าย ที่กวงว่างเปล่าและรอยแผลเป็น อันขี้เลี้ยวอัปลักษณ์ จมูกปากของนางปรากฏโลหิตฉีดพุ่งออกมาเงยหน้าขึ้นช้อนตาขึ้นอย่างยากเย็นคล้ายมีวาจาใดจะกล่าว แต่แล้วความหน้าลงแน่นิ่งสิ้นใจตาย ในที่สุดมุกนิกายก็ไม่แดงที่สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายแก่วงนักเลง ก็จบสิ้นชีวิตในเงื้อมือเซี่ยงกูทิวโดยไม่ทันส่งเสียงแม้สักคำเดียว เซี่ยงกูทิวพิ้วร่างลงอย่างแช่มช้าจับจ้องมองซากศพประมุขนิกายก็ไม่แดงอย่างเงียบงัน ประมุขนิกายก็ไม่แดงพอเสียชีวิตวิชาแน่สูญที่ครอบคลุมจิตใจชุยเปีย และนงขาทองพันกี้ขายล้วนสถานตื่นจากภวังค์ซึ่งซึมเศร้า ชุยเปียนงขานทองกวาดตามองรอบข้างพอพบเห็นเซี่ยงกูทิวต้องร้องโพงว่า ทิวก็เซี่ยงกูทิวถลานถึงเบื้องหน้าทั้งสองกล่าวอย่างพุ่งผ่าน เปียม่วยเช้งม่วยพระเจ้าสืบเสาะสองท่านอย่างยากเย็นนัก ชุยเปียยามเผชิญหน้าชายในดวงใจอดหวั่นไหวใจไม่ได้ ยามกระทันหันไม่ทราบสมควรกล่าวไกลนงคานทองจึงกล่าวว่า ท่านออกจากแผ่นดินตรงง้วนมาเพื่อสืบเสาะหาพวกเราหรือ ถูกแล้ว ตอนนี้ท่านกำหนดแผนขั้นต่อไปอย่างไรสิกุลที่กล่าวโดยไม่ขบคิด ข้าพเจ้าได้ชำระล้างแค้นขี้ขายข้อคาดได้แล้วจะก่อร่างสร้างตัวตึกที่นอกเมืองลกเอียงขึ้นใหม่ นงขานทองกล่าวเสริมขึ้น ในท้องเปียเจ๊มีเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านท่านสมควรดูแลนาง ชุยเปียกล่าวอย่างจริงจัง อย่างนั้นท่านต้องอยู่ร่วมกับพวกเราด้วย กระแสเสียงเปี่ยมความเห็นอกเห็นใจปราศจากความหึงหวงริษยาแม้แต่น้อย สร้างความตื้นตันแก่นงคานทองยีกไม่ทราบสมควรกล่าวไกลได้ ชุยเปียเมื่อหน้ามากล่าวอีกว่า ทิวก็ตอนที่พวกเราออกสู่นอกกำแพงใหญ่เคยพบผ่านหุยเจ้โดยบังเอิญนางบอกว่าจะพำนักที่ดินแดนแม้ตลอดกาลเพียงหวังให้ท่านประทับนางอยู่ในห้วงความทรงจำเท่านั้น เสี่ยงกูที่หวนนึกถึงรักอันงมงายและน้ำใจที่เฮงช้างหุยมีต่อตน ต้องร้องพงว่า ข้าพเจ้าไม่อาจลืมเลือนนางเด็ดขาดผู้เหี้ยมหาญทุ่งรามหัวเราะฮ่าๆมันกล่าวว่า น้องแซ่เสี่ยงกัวขอแสดงความยินดีต่อท่านด้วยพวกเราเข้ามาร่ำดื่มสุรามงคลกันเถอะ เสี่ยงกูที่เมื่อเกิดความว่าปิวดื่มด่ำยึดกลุ่มมือนุ่มนิ่มของชุยเปียและนงขานทองไว้ข้างละนาง ดังนั้นเองเสี่ยงกูที่อาศัยวิชาฝีมือจำตัวเข้าคลี่คลายกรณีพิพาท และการประหารฆ่าฟันจนวงนักเลงมีความสงบสันติสุขทุกแห่งหน จวบจนหลายร้อยปีให้หลังนามเสี่ยงกูที่ยังคงถูกโจษจานตกทอดกันมา ในคำเรียกหาของชนชาวบุริมกับยกย่องเป็นทีล้อซิ่งกุลเทพเจ้าหัตถ์จอมฟ้า จบบริบูรณ์